สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับผมสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินครับพี่น้อง ครับผมวันนี้สิพามาเลาะไฮเลาะหน้าพี่น้องวันนี้ เพราะว่าฝนตก 3-4 มื้อซ้อนแล้วครับผมเอาไปใส่บ่ได้ครับพี่น้องฝนตกหนักครับผม พามาชมบรรยากาศทงไฮทงหน้ามาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำครับผมว่าสิหลายส่ำไหนครับผม ตกตลอดครับพี่น้องตกเบิดขึ้นครับ ตกเบิดขึ้นซ้อน3 มื้อ4 มื้อแล้วครับผมเพราะว่าพายุเขานะครับเนาะ มาเบิ่งเขามาเบิ่งน้ำอยู่ทงไฮทงหน้าครับผมพี่น้องไปเบิ่งกันครับผม พี่น้อง ทงไฮทงหน้าครับผมเป็นป่ายางครับผม ป่ายางผมเจอน้ำพี่น้องหลายครับพี่น้องน้ำละเต็มอยู่ครับผม ท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้าก็ เป็นท้องฟ้าหลัวครับพี่น้อง จังซี่เลยพี่น้องเบิดมือครับผมเบิดมือเลย3 มื้อ4 มื้อซ้อนแล้วครับผม เลยไปเก็บภาพบรรยากาศท้องทุ่งนาให้ FC เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศผมนะเบิ่งน้ำที่พี่น้องนะน้ำเต็มอยู่ครับ พอดีมันพอได้ตัดเขาพี่น้องครับผม เขาได้ตัดเพราะว่าทั้งบ้านสร้างหน่อยส่วนมากคนสีว่านเราพี่น้องว่านแล้วก็ตัดสองรอบครับผมสองรอบ บางลังมองเพื่อตัดรอบนึงครับผมตัดสองรอบผมเขาจะละเขางามๆพี่น้องนะ เขางามครับงามเนี่ย ชมบรรยากาศทุ่งนาครับผม บรรยากาศทุ่งนาข้างคุณกับเป็นบ้านสวนพี่น้องนะ บ้านสวนผู้จัดการ นี่ลุยครับผมผู้จัดการยุ้ยแล้วครับเนาะผู้จัดการแพรวพราวแสงทองนะครับเนาะ ผม บ้านสวนผู้จัดการแพรวพราวแสงทองผู้จัดการยุ้ยครับนี่ลุยเลยพี่น้อง บ้านต่ำ ต่ำน้อย มันอดเจ้าพี่น้อง โอ้น้ำไหลห่างเลยพี่น้องนะ บรรยากาศ อากาศดีๆนะครับนี่ ต้มซวยซวยอยู่ ฝนตกแห้งออกมาถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้อง อันนี้ฝนนั่นลงยังลงเม็ดอยู่ครับแต่ว่าตกเบาๆก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ FC ทางไกลทางไกลเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งน้ำไหลห่างพี่น้องเจ้าน้อยนี่พี่น้องละค่อนข้างนี่ เจ้าน้อยป่าบืดได้ครับผมนี่ป่าบืดเนี่ยสร้างหน่อยมาหาไต่กบไต่ป่าเลยพี่น้อง ป่าบืดมาจักปลาคอปลาดุกปลาเค็งครับผมนี่เป็นค่อนข้างน้ำสิไหลน้ำป่าลงพี่น้องน้ำป่าบืดครับเต็มค่อนข้างอยู่ครับผม ออกมาบ่ไกลเลยครับนะบ้านสร้างหน่อยอยู่นี่บ่ได้ไกลเลยครับ นะครับบ้านสร้างหน่อยครับ บ้านสร้างหน่อยอยู่นี่ครับผม บ่ไกล ก็ไต่จับหมอแบบมาไต่ครับไต่กบไต่ปลาการกบการเขียดพี่น้อง ตอนนี้น้ำฝนตกแห้งไหลพี่น้องนะน้ำไหลข้างเลย ทำไมเขาก็ใส่ลี แต่ว่าย่ามป่าร่วมเขาก็เอาลีมาใส่พี่น้องวันนี้ใส่ลีดักป่านะครับผม ใส่ลีดักป่า บรรยากาศดีดีครับผม ทุ่งนา น้ำเต็มอยู่ งามอยู่ดอกพี่น้องคอบันนี้หลังจากว่าหัน แรงมาหลายมือตก กระนำมา 3-4 มือซ้อนครับผมเขาก็สีงามดีครับผม บรรยากาศทุ่งนาเฮ็ดคลิปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยนะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ทางไกลทางไกลพี่น้อง เฮ็ดอันกำลังออกไม่ได้อาจจะได้ไปเก็บเห็ดอีกพี่น้องนี่ เก็บเห็ดก็จะได้เขาเก็บเห็ดแล้วฝนตกฝนยังเศร้าแล้วก็จะได้เข้าบ้านพักพี่น้องมันไป ทำความสะอาดอีกว่าท่านเดียวนะครับแล้วทุบ ทุบของสุดไว้ครับผมมันไปเก็บไปกวาดอยู่ ติดฝนอยู่พี่น้อง เวลาฝนเศร้าจะสิได้เขาไปเอาอันทำความสะอาดไหมครับผม น้ำไหลครับ น้ำเต็มเลย ให้ตรงหน้าพี่น้อง อากาศดีๆครับผม ฝนตกลิ่นๆครับพี่น้อง ตกลิ่นๆเพิ่งตกมาเด้อ มันที่ไหนน้ำไหลหักน้ำละ เต็มเลยครับ น้ำแห้งครับ พี่น้อง โอ้ปีเดียวฝนกำลังดีพี่น้องบัดนี้ให้ดอกเขางาม เขางามอยู่ดอกปีนี้ ฝนกำลังมา เจ้าหน่อยก็ว่าหาใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบได้พี่น้องมันเจ้าหน่อยใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบ เจ้าหน่อย บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากบรรยากาศฝนตกลิ่นๆพี่น้อง มักบรรยากาศจังซี่แหละครับผม บรรยากาศตอนทงไฮ่ทงนาอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา น้ำบ้านเฮาก็หาใส่เบ็ดกินปูกินปลาไปเลยพี่น้อง หาเก็บเห็ดไปย่ำเห็ดออกแล้วครับเนาะ นี่ให้นี่เขาตัดก้อนหมูพี่น้องงามบ่พี่น้องนะให้นี่ ตัดก้อนหมู ให้นี่แห้งงามครับพี่น้อง หน้างามครับผม แบบงามเลย ตกโปรยปลายมาตลอดครับผมตกโปรยปลายมาตลอดเลย พาชมบรรยากาศทุ่งนาฝนตกลินๆพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทางไกลทางไกลนะครับเนาะ เป็นแรงแรงใจเป็นแรงแรงใจให้ส่องช้างน้อยพาเพลินมาตลอดพี่น้องขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณ FC ช้างน้อยพาเพลิน ที่ ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เป็นแรงแรงใจมากฮอดหมื่นกว่า sub แล้วพี่น้องตอนนี้ก็12,000กว่า sub แล้ว ก็ FC แหละพี่น้องซอยผลักดัน นะครับเนาะ น้ำไหลแห้งพี่น้องนะ น้ำไหลแห้ง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งคลิป เฮ็ดคลิปเรียวๆยาวๆเลยพี่น้องเฮ็ดเป็นช็อตไปเลยครับผม คลิปเรียวๆยาวๆไปเลยนะครับเนาะ บรรยากาศ อย่างมั่วพี่น้องกล้องอย่างมั่วแล้ว ถือคนคือ ขออนุญาตเซตกล้องเซตกล้องด้วยพี่น้องด้วยจะเข้าเด้อ เซตกล้องกันมั่ว ใครแน่มาเนี่ย ฝนตกดิน ออกมาว่าได้ว่าสิเก็บภาพไว้ครับวันเพราะว่า ฝนตกเบิดมือครับผมแห้งอันนี้ถือว่ายังคอยได้ครับนี่ วันตกแห้งเบิดมือเลยครับผมวัน คนบ้านสวน นี่เพิ่นปลูก ต้นยางหน้านะครับมองไว้ ยางหน้าเก็บเห็ดไปทำขึ้นมา บรรยากาศทุ่งนา ท่านนี่ก็ตัดด้วยกันพี่น้องท่านนี่ตัด คือกำลังตัดด้วยกันน้ำเต็มให้หน้าพี่น้องนะขาวจากผ้าพี่น้อง น้ำไหลแห้งครับผม สี่มือซ้อนพี่น้องตกเบิดมือเบิดขึ้นนะครับสี่มือซ้อน ก็ว่าคอยได้กับซ้ำนี่แหละครับโดนตัวก็จากมาเบิดมือครับพี่น้อง ผลดีครับช่วงนี้ครับผมพายุเข่าขึ้นมาพี่น้อง กะไฟเก็บเห็ดก็ออกไล่เห็ดพี่น้องวันนี้ว่าจักเห็ดงองเห็ดปวกเห็ดไข่พี่น้องออกเต็มอยู่ให้เก็บเห็ด สร้างหน่อยไปเก็บเห็ดพี่น้อง ว่าเป็นเอาบุญนะครับคนหลายคักหลายเนี่ย ว่าเป็นเอาบุญ ว่าเอาบุญนะครับขึ้นมา ครับพี่น้องมื้อนี้กะ ประมาณนี้พี่น้องเนาะประมาณนี้ครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้กะมา เก็บภาพบรรยากาศทงไฮทงหน้านะครับเนาะท้องทุ่งนาอีสานบ้านเฮาพี่น้องมาฝาก FC ครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็จะขอจบไปเท่านี้ก่อนพี่น้อง จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนพบกันคลิปหน้านะครับเนาะ ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาพี่น้อง สุดท้ายนี้ตั้งแต่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีมีชัยครับผม